สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองนะคะ วัน โอในวันศุกร์แล้วนะคะเด็กๆวิทยาศาสตร์น่ารู้หัวข้อสุดท้ายของวันนี้ก็คือการสังเกตดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวค่ะ เรา ลมกับพระอาทิตย์
นิทานเรื่อง ลมกับพระอาทิตย์ วันหนึ่ง ที่อากาศสดชื่นแจ่มใส ลมและพระอาทิตย์ได้มาพบกัน
สวัสดีพระอาทิตย์ วันนี้อากาศดีจริงๆเลยนะ คงเป็นเพราะข้าแน่เลย สวัสดีลม แต่เขาว่าเป็นเพราะแสงแดดอ่อนๆของข้ามากกว่า
ทั้งสองได้ถกเถียงกันว่าใครคือผู้ที่แข็งแกร่งมากกว่ากัน จนในที่สุดก็มีนักเดินทางเดินทางผ่านมาพอดี ทั้งสองจึงตกลงกันได้ว่า หากผู้ใดสามารถทำให้นักเดินทางถอดเสื้อผ้าที่สวมใส่ออกจากตัวเขาได้ เมื่อนั้นก็จะได้เป็นผู้ชนะ
ได้เลย มาดูซิว่าเจ้ากับข้าใครจะชนะ ได้เลย งั้นข้าให้เจ้าเริ่มก่อนเลยก็ได้
เมื่อได้คุยกันจบ ลมเป็นฝ่ายเริ่มก่อน มันไม่รอช้า มันรวบรวมพละกำลังทั้งหมดที่มีอยู่ เป่าลมใส่นักเดินทางอย่างแรง ด้วยแรงลมที่แรงมาก นักเดินทางจึงรีบกระชับเสื้อให้แน่นแนบติดลำตัว เพื่อไม่ให้เสื้อผ้าปลิวสะบัด
โอ้ย ทำไมไม่ยอมถอดสักทีนะ ข้าจะหมดแรงแล้วเนี่ย ได้เวลาของข้าแล้วล่ะ คอยดูนะ
หลังจากนั้น พระอาทิตย์ก็เริ่มลงมือ พระอาทิตย์ค่อยๆเริ่มฉายแสงเจิดจ้าทีละนิดทีละนิด นักเดินทางก็เริ่มรู้สึกร้อนขึ้นเรื่อยๆ และพระอาทิตย์ก็ได้ส่องแสงให้จ้ามากขึ้น มากขึ้น ด้วยความร้อน นักเดินทางจึงเดินต่อไปไม่ไหว เขาจึงมาหยุดที่บึงน้ำแห่งหนึ่งพอดี ด้วยความร้อนและความเหนื่อยล้า เขาจึงถอดเสื้อผ้าออก และได้ลงไปเล่นน้ำเพื่อคลายร้อน ดังนั้น พระอาทิตย์จึงเป็นฝ่ายชนะในที่สุด
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การโน้มน้าวชักชวนย่อมได้ผลดีกว่าการใช้กำลังบังคับข่มขู่
เป็นยังไงคะ นิทานจบแล้วนะคะ การสังเกตเด็ก เวลาที่ดวงอาทิตย์ขึ้น ต่างทำให้สิ่งต่างๆได้ชัดเจน และสิ้นสุดเวลากลางอาทิตย์ตกดินค่ะ ส่วนดวงดาว คืนช่วงที่ดวงอาทิตย์ตกแล้ว เราไม่สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ ถ้าไม่มีแสงสว่าง หรือหลอดไฟที่บ้านของเด็กๆนะคะ ไฟฉายในสมัยโบราณก็ต้องเป็นแสงเทียนนะคะ กลางคืนจะมีแสงสว่าง ดาวและดวงจันทร์เพียงเล็กในสัปดาห์นี้ วิทยาศาสตร์สร้างสรรค์นะคะ ก็ได้จบในวันศุกร์นี้ครูโอขอให้เด็กนอนหลับฝันดี แล้วก็แอบไปดูดวงดาวได้นะคะ ว่าสวยงามแค่ไหนมีการบ้านต้องส่งครูโอนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย